สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Raycity ครับเซิร์ฟ Rebirth นะครับผม วันนี้ผมจะมา แนะนำ trick เลยกันนะครับผมมาสำหรับไอ ช่อง buff นะครับผม คือเรียน skill buff นั่นแหละ คือตอนสมัครใหม่คือเริ่มเล่นเลยครับ มันจะให้มา buff หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปไปที่ร้านค้า skill กัน เรียน skill นะครับ แล้วก็กดมาที่รถนะครับ นี่นี่ มันจะให้ค่า S ตรงนี้นะครับ มาหนึ่งอันนะครับ ตอนเพิ่งสมัครใหม่แล้วก็เราเลือกเรียนได้เลยนะครับ ทุกอันเนี่ยผมก็อ่านคุณสมบัติกันดู แต่ครับผม ถ้าเกิดเราจะเอา buff อันที่สองนะครับ สองสามสี่นะครับ เราก็ จำเป็นนะครับ ต้องเก็บเลเวลรถนะครับ นี่ เก็บเลเวลรถนะครับ อ่าให้ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ต่อค่า S หนึ่งอันนะครับ นี่นี่ อันนี้ผมเล่นคูเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ก็จะได้ค่า S ตัวนี้มา นี่ครับ เมื่อได้รับ เมื่อลดเลเวลร้อยห้าสิบจะได้รับหนึ่ง point นะเป็นค่า S ตรงนี้ อ่า แล้วก็เราก็ไปเลือกเรียนได้เลยนะครับ เรียน skill ไออันนี้ตรงที่มาเรียนนะครับ ถ้าเกิดอันแรกเนี่ย buff ตัวแรกจะใช้ค่า point S เนี่ยแค่หนึ่งอันนะครับ คือตอนเริ่มเลยหนึ่งอัน แล้วก็ buff ที่ buff ตัวที่สองคือเราเก็บเองก็ใช้ค่า S หนึ่งอันนะครับ พอ buff ตัวที่สามต้องใช้ S สองอันนะครับ buff ตัวที่สี่ ก็ใช้ S สามคันครับ มันก็เพิ่มตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับผม นี่อันนี้ผมแค่ buff ตัวที่สองครับผมก็เลือกเรียนกันครับ ก็อ่านคุณสมบัติได้เลยนะครับ ก็ก็ประมาณนี้แหละ อ่า อันนี้ผมจะเอาอ่า buff เฉียวนะครับผม นี่นี่เมื่อทำ combo นะครับอก ศูนย์อกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้แก่สมาชิกที่ผู้เล่น อ่า มันจะได้เพิ่ม เอช พี นะครับ เกิดเฉียวลดเฉียวอะไรนะครับ อันนี้ไว้สำหรับทำ quest นะครับ ผมก็จะเรียนอันนี้แหละ ปึ๊บ อ่า เรียน skill สำเร็จนะครับ ค่า S ก็จะศูนย์ไป นะครับ นี่ แล้วก็เรามาอัปเกรด skill ได้ครับ กดตรงที่ตัว K นะครับผม K แล้วก็ลดเหมือนเดิมนี่ครับ มันจะขึ้น buff ทั้งหมด ตรงค่า P ตัวนี้นะครับ P point ตัวนี้มันเอาไว้อัปเกรด buff นะครับเนี่ยผมควรจะดูนี่ บวกครับ มันก็จะมีรายมีรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ก็สำหรับค่า point P ตัวนี้นะผมก็ เลเวลลดครบสิบนะครับ นี่ได้รับหนึ่ง point ต่อลดสิบเลเวลนะครับ ก็ ทีง่ายๆ คือลดหนึ่งคันร้อยเวลร้อยห้าสิบก็จะได้ค่า P point มาตรงนี้มาแค่สิบสี่อันนะครับ แล้วก็ ค่า S หนึ่งอันก็เท่ากับร้อยห้าสิบนี่ครับผมเราก็เก็บ มาเรียนได้เลยครับผม ก็คุณสมบัติก็ประมาณนี้กันครับผมคร่าวๆ แล้วก็ อยากดูอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้เอาไว้ตอนนี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ